ได้ไหม ได้ปะ
ได้ดีหนักตึงมาเลย
หนักตึงเลย
โอ้ปลาทู
ปลาทู
ปลาทู
สองตัวติดอ่ะ
นี่เราจะไปแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ปัดจะพามาตกปลาที่อ่างทองนะคะเราได้จองแพไว้แล้วไปกันเลย
อ๋อไม่โดนนะ เออ กูออกมาทำไมวะ
เออมาใหม่
อันนี้โอเค
ทำที่เดิม เฮียย้อนกลับมาเลย
ตอนนี้เรามาถึงที่อ่างทองแล้วนะคะเรามาถึงแพของเราแล้ว ดูบรรยากาศรอบข้าง นี่ นี่ก็คือแพของเรา เราเดินเข้ากันไปเลยดีกว่า ชุมชุม ดูทาง
ฮอทดอก
ในแพมี
ไม่ถามว่า
ตู้เย็น
ลูกเองล้มมาแล้ว
ล้มแล้วเหรอ
ล้มแล้ว
อ้าวล็อกไปแล้ว เปิด ทำไมถึงล้มมาลูก อยู่ในช่วงเตรียมเบ็ดกันอยู่นะครับ ดูที่ฟ้าสิ อือหือ ชอบเลย เมนู อืม
ใครพูดวะ กระชังลงน้ำเว้ย
ไม่ได้ถ่ายตอนวัดเลยอะทุกคน
เก่งมากครับ
มาดูไอ้แสบ
ลงน้ำเว้ย
ออกกระชังลงน้ำเลยนะ
ลงมา
สำลักน้ำซะแล้วลูกเรา
ได้ไหม ได้ปะ
ได้ดีหนักตึงมันเลย
นักตึงมันเลยขอถ่ายคลิปหน่อย
ได้ปลาก็เดินมา
อ้าวทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
อืม ขอถ่ายคลิปหน่อยจ้า
โอ้ยแน่นนะครับมาอย่างแน่นๆนะครับ
ได้แล้วได้ปลาแล้ว
ไอ้ครับ ถุงพลาสติกครับ
อะ แดดร้อนลูก
ทำไมถึงพูดอย่างนั้น
ใช้เยอะเลย
โชว์
ไอ้เหี้ยทำอะไรมา
โอ้
สองตัว
ว้าวสู้
โอ้โหปลาทู
ปลาทู
โอ้วัตถุ
ปลาทู
สองตัวติดอ่ะ
นี่พี่เอาหันมา
เอ้ยปลาทู
ทูสองตัวเลย
นี่
ทูหรือกระมัง
โอ้ยยา
เก็บเหยื่อ ไป
อัน
ต่อครับ
เรื่องหลอดไฟอีกแล้ว เรื่องหลอดไฟเรื่องหลอดไฟ
ปัง
เห็นเธอฝั่งนู้นป่ะ
จับตัวไว้ใจเย็นลูก
มันก็วิ่งอยู่แบบเนี้ย
ถึงพื้นพอดีเลยต้องตึก
ไง ไปแล้ว
ไม่เหลือหรอกแค่ น้ำม้วนอาจจะย่อนดิโอ้โหตายเลยแล้ว
ไปแล้วหมุนขึ้นเลยไปย้อนย้อนหลุดเนี่ย
ยังอยู่
อยู่ก็ย้อนไม่โอ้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 แม่มึงกระเด้งลงน้ำมันก็จบแล้วนะ
เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยว
เดี๋ยวนี้พ่อคุณทำอะไรนะ
อย่าอย่า สอนอย่า
อย่ามือจับนะลูก
ได้ยิน
อุ้ย
กลัวกลัวกลัว
แต่เราไปหยิบนะเบ็ด
นั่งเฉยๆนะ
กลัวกลัว
ทำไมเอาไม่กลับ
ไม่ได้เหรอ
มาต่ออีกแล้ว
ได้ไหม
ได้ได้เว้ยนึกตื้อๆมา
ได้ได้
ตู้ๆมา
ปลาม้ามา
มาไม่กิน มาต้องกุ้ง
ไอ้เหี้ยมันเอาเอ็นมาด้วย
เอ็นแท้มาเปล่า
หลุดแล้วหลุดแล้ว มานี่แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลา
โอ้มาจริงด้วยนะ เรียบร้อย
ว้าว
กำลังรับแขกครับ เออดีใจด้วย ดีใจดีเลยเห็นไหมเนี่ยนี่ก็ได้ตัวหนึ่งเนี่ยตัวไหนวะน่ะ
อ่าดูดิ มันตอนตอนตอนพี่ยกมันมันวิ่งเลย
หนีไปฟ้องพ่อคุณอีกแล้ว
ริมไหนปะ
ปลดตะกร้อ
ริมไหนกะ
ก็ไล่หมดเลยเป็นคันดำ
ริมไหนกันไม่ได้เป็นผมของผมเปลี่ยนสายเป็นสายเวท
มันไม่สู้แล้ว
นี่ ตอนนี้ช่วงบ่าย
เอาวีวโร
ไม่หรอก พอมืดเราก็เล่นอาร์วี
ว้าว เอาเลย มาอีกแล้ว
นี่คุณหนีทำไมอ่ะ
ว้าว ปลาอะไรอะเหมือนปลาม้าไม่ใช่ปลาม้า ปลาอะไรวะ
ปลาตก
ปลา
ตก
ป้า ป้าป้า บอกป้ากันป้า
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
ป้าป้าลองโดดเลยโดดออกอ่ะ ป้า ป้าไหม ไม่ไม่ตาเลย
ปลดปลาก่อนเปล่าค่อยปลดไอ้นั่น
ไม่ได้มันต้องเอานี่ออกก่อน
ป้า
เหนือคุกเกลือแล้วพี่
เฮ้ยใช่แน่
ใช่สิ มันกระตุกเลย เดี๋ยวมันเลียเลียเสียดายให้มันกินเลยดิ
เกลือไม่พอพี่ อันนี้มีอีก
อืม
ตึกเราอยู่แล้ว
เอาแน่
ไหนไหนแบบนะ เกลือไม่พอพี่ลองมากิน
นี่มันสู้นะมันเอาแน่นะเนี่ย มันมันเฮ้ยเจ๊สอง อืม
ไอ้ปัดมึงเอาไว้นั่นเอาไปสิ
แล้ว
เตรียมเด็ก
เยี่ยม
เตรียมระบบ
แล้วมันเป็นกุ้งด้วยเนี่ย
น่าจะมาถึง
กุ้งครับ เหยื่อเป็นกุ้งครับ
น้ำมันหลุดดังเกิดแล้ว กุ้งจอดรออยู่ ก็รู้ว่าใครจะโดนหลอก
มีรอบหนึ่งเอาขึ้นมาไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
ถ่ายไปด้วย ทอดไปด้วย ไปใจเย็นลูก ร้อนนะลูก
เบ็ดเล็กไม่เบ็ดใหญ่
อาอาทำสองนาทีเลยพี่
ไม่เอาเลย กระตุกอีกแล้ว
วัดเด็กคันนั้นไปอยู่ไกล
วัดเหรอ
วัดเลย
วัดแล้ว
โอ้ อุ้ย
วัดน่ารัก
ให้เดี๋ยวปากมันฉีก เฮ้ยดึงแล้วเว้ยคุ้มไหมนี่
เฮ้ย เตรียมที่ช้อนต้นต้นของวัด
เตรียมไหมพ่อ
ฟ้ามานี่เร็วลูก
เฮ้ยลูกมึงจะหล่นข้างหลัง
ฟ้ามาแม่แล้ว
หาพ่อมา
โน่นโน่นเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายของแม่แทนของกูเบาแล้ว
เฮ้ยไปเบ็ดไว้ที่พวกนั้นน่ะเลย
เอ๊ะ ฮะ
เบ็ดไปเบ็ดไว้ที่นั้นน่ะ
อ้าวมันขาดมานานแล้ว
แหมเสียวจังเลยเบ็ดปลายเบ็ดเนี่ยโอ้โห
ขาดของมานาน
หม่ำนู่น
เอาหน้าแค่เอาหน้าขาไม่ใช่เอาหว่างขา
โอ้ ไม่ได้หลุดไปแล้วขาดด้วยเลย
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้มา
โอ้ยหลุด
พันหมดเลย
ถอยนะปัด
หม่ำ
ปัด
ฮะ
ถอยเนี่ย
เหลืองยัง
ไม่ไม่สู้เลยเพียนะบัวไม่มีหรอก
ไม่เอาต้องเอานะ
หากุ้งอยู่อ่ะ
ได้แล้วแหละ
มันจะสู้ได้ไงมันจะมาหนักๆตื้อๆ
หากุ้งอยู่อ่ะ
กุ้งไม่อยู่ไปแล้ว
พี่พี่พี่ถ้าเข็มไม่พอ
ไก่ยัง
หลุด
คุณแม่ เดี๋ยวทอดไก่ต่อนะพ่อ
กุ้งสองทีเอง
ถอยเนี่ยถอยเนี่ย
แม่ได้น่ะ
หมุนเร็วๆดิโอ้โหครึ่งวันไม่
มาแล้วพี่ถ้าเข็มไม่พอ
เห็นน่ะ
ถึงเลย
ไม่มีเนี่ย
ว้าย
ว้ายโดนหลอก
ว้าว กุ้งที่ไหนกุ้งอยู่ริมนู้น
อ่าไม่เอาแล้วน้ำอ่ะ พอแล้ว ให้คนอื่นเขากินบ้าง
ได้ป่ะ อ่ะ
ว้าย
วางไว้
ไปครับยกขึ้นมาเลยพี่แดง
ช้อนขึ้นมา
เฮ้ยเตี๋ยวแล้วนู้น
แล้วติดใครมาใครเนี่ยของแม่
ดู สวิง
เฮ้ยมันปลาพาไปแล้วเฉย
ติดของนี่มามีมีชามไปชามมีชามเหลืออยู่
มาแล้ว
เดี๋ยวยังไงเอายกขึ้นมาไงก็คงต้องมีติดอ่ะ
ผักต้องจิ้มจะให้พ่อบอก
มีนะ
ใช่ไหมล่ะพ่อ เหมือนตอนนั้นไง
ทำอะไรอยู่คะที่ฟ้าดูดูสนุกเขาละ
มีเมียมาแบบ
หนูลุ้นลุ้นลุ้น
โอเคอาหาร
ตัวใหญ่ว่าถ้าตัวใหญ่มันต้องยกนะ เฮ้ยตัวใหญ่นะ
ซื้อมามันสิบว่ะ
เอ้ยแม่อย่าหยุดดิโอ้โหตาย
เอาพ่อเขาจะมาเอา
ไปเฉยวัดจะไม่วัดหมุนให้เร็ว
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน
ผมพร้อมรอช้อน
เอาช้อนไปเลย
สองตายายตกปลา
ถ้าใหญ่นะผมต้องไปช้อนเลย
ไหนๆก็ไอ้นี่นะ
ปลามากปลาเดี๋ยวหนูร่วนนะ กบปิกโก นี่
ใหญ่ปะใหญ่
มันดึงแรงก็หรอ มันติดไม้คันอ่ะ
ดึงมาเลยแกะ เดี๋ยวพี่พ่อ
จะช่วยไหม
ลากมาแล้วว้าว
มาฝั่งซ้ายมาคันนี้มาคันนี้
ใหญ่เฮ้ยประหลาดเลยโง่
ปลาปลาเนื้ออ่อน โอ้เอามาทางไหนพ่อด้วยเลย
ว้าว
ลูกมือลูกมือยกปลาเข้ามาก่อนเอาปลาเข้ามาก่อน
จะปลาหล่น
เข้าทางที่มันจะเข้านี่ป่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
เอาวิ่ง
ตัวเลย
กัน
ปลาลูก
เอาวิ่งไหม
เอาได้แล้วเอาปลาก่อน
เฮ้ยหลานนะ
ลองเด็ดตัว
หมดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บรรยากาศตอนกลางคืน เริ่มเงียบแล้ว
เป็นอะไรก็จะ
ใช่ไหมที่ฟ้า อืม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 
อะไรลูก เช้านะตรงนี้ไม่ตื่น ไม่ไม่เอามามาตาแล้วมาเนี่ยมา ตาเฮ้ย มา เร็ว นี่ มา มาดู นี่ จบหรือจบแล้ว มา จบมา
เบาอยู่นี่ไง
ไม่อยู่หรอก
ไม่อยู่ได้ยังไง
แต่เราเบาอยู่
มานี่แล้ว
มา
ใช่ป่ะ
ใหญ่
เฮ้ยใช่ดิพอนะ
ไป คันคันก็ใหญ่หนักที่หาย
ดูสิ
ลากไปใกล้ใกล้ ใกล้ทั้งติดแล้ว
ปลาอะไรปลาอะไร
ใครใครมา
ของเราดิ
เราตัดภาพย้อนเวลาเมื่อตะกี้นี้เลยนะคะ
ดึงมา
แต่ก็ไปไว้
ใช่ปลาไม้
ปลาอะไรอ่ะพ่อ
โอ้ไอ้เหี้ย
ปลาอะไรนะ
โอ้แดกไอ้เนี่ย
เรามาดูบรรยากาศยามเช้าของอ่างทองกันดีกว่าค่ะ
เห็นหลุด ไอ้กระที่ช้อนหายกระช้อน
ไหนอะไม่มีเลย
ว้าว
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวไปจะได้
โอ้ติดติดเยอะ
โอ้เมื่อวานไม่ทำอย่างนี้เนี่ย
วานน้ำแรงทำแล้วไม่ได้มันติด
เอ้ามาให้ปู่ไป ดึงตัว ถือไปทั้งเบ็ดนั่นแหละ
ไม่เมื่อวานน้ำมันแรง
เอาหมูไปโยนใส่ได้เลยโอ้น้ำแข็งอีกอ่ะ น้ำแข็งอะไรนี้อ่ะ แข็งกับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเพื่อนๆทุกคน หมานใช่ไหมล่ะยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะคะ
แหมตื่นเต้น
ขอบคุณค่ะ